ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้เจ๊ให้เด่นที่ 9 ฟันที่ 9 นะคะ ชุด 2 ตัว 90 91 92 93 94 98 แล้วก็เน้นอัดที่ 95 นะคะ สำหรับชุด 3 ตัวงวดนี้เจ๊ให้ 2 หางค่ะ 459 และ 259 แนวทางโดยเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ ถ้าใครชอบแนวทางของเจ๊นุกก็ตามได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ